มันจะเป็นยังไง นะแน่นอนครับผมเคยบอกไปนิดนึงว่าถ้าปกติ ที่ component เนี่ย มันจะเป็นเส้นตรงเส้นเดียว นะครับแต่ถ้าเราวัดในวงจรแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราวัดแล้วมันขึ้นเส้นในแนวตั้งหรือยังอยู่ในแนวนอน นั่นคือเสียขาด ถ้าแนวนอน ถ้าช็อตก็คือเป็นเส้นตรง นะ การใช้ component จริงๆอ่ะเราไม่ได้วัดสัญญาณ เราวัดแค่รูปลักษณ์ของอุปกรณ์นั้น เพราะฉะนั้นผมไม่ได้บอกลึกนะว่าการตั้ง scope อะไรยังไง หรืออยากจะได้ด้วย
ก็ควรจะได้นะ ติดตัวไป
เปิดลองเปิดดูครับ
ดีก็ดี
ตรงนี้มีเส้น
ไปไหนอาจารย์
เปิดเลยครับ อ้าวปลั๊กไม่ได้เสียบเดี๋ยวปลั๊กแป๊บหนึ่งเฮ้ย
แค่นี้แหละ
ส่งไฟ
เดี๋ยวปลั๊กเสียบไปแล้วอ๋อไม่ได้เปิดเปิดแล้วนะ
ซื้อแล้วครับ power
โอเคป้องกันไว้
เดี๋ยวใช้
ไม่ไงล่ะ
ลงเลยนะ
เพราะว่ามันตั้งเป็นนะ
เอาให้สุดเลยอาจารย์ เอาให้สุดเลยนะ
เพราะว่ามันตั้งเป็น component นะ
ไหมคะ
เดี๋ยวจะตั้งกลับคืนไป
หมายถามว่าติดไหมไฟ
ติดป่ะติดป่ะ
กี่รอบ
อันนี้รอหน่อยนึงเพราะว่าเครื่องเก่ามันทน
ไปต่อ
มันได้อันนี้เร่งใจ จะขึ้นมาแล้ว
หิ้วกลับบ้านเลย
เปิดก่อนเปิดก่อน3 คนต่อ1เครื่อง
มาครับไปครับ
3 คนต่อ1เครื่องแล้วก็ค่อยๆฟังช้าๆนะครับ
ปกติไม่มีเลยนะ ปกติเขาเป็นเส้นตรง
อันนี้เปิดยังเป็นเส้นตรงใช่ไหมเป็น
ปกติมันเป็นเส้นตรงแบบนี้
อ๋อเล่นตัวนี้แหละที่มาเนี่ย
เพราะว่าเป็น component
เห็นเขาใช้กันอยู่
อันนี้เปิดยัง
เหมือนแล้วครับอาจารย์
เราเปิดแล้วเดี๋ยวเปิด component ด้วยแป๊บนึงนะ
DC อะไร
นี่ component เนี่ยชุดวัด
เรามันเล่นตัวเก่า
แบบ
เดี๋ยวนะ
ละเอียด รู้เลยว่าอะไรเสียไม่เสีย
คืออย่างนี้ ก่อนไปถึง component เนี่ย คุณก็มารู้ก่อนว่า scope เนี่ยมันใช้ยังไง นะครับอย่างแรกถ้าคุณดูหน้าจอ คุณเห็นหน้าจอเป็นตารางสี่เหลี่ยมนะครับจะมี10ช่องแนวตั้ง10ช่อง8ช่องอะไรก็แล้วแต่ นะ ดูได้ไหมนะครับแต่ละช่อง แนวตั้งก็คือค่าแรงดัน นะครับแนวนอนนั่นคือค่าของเวลา ซึ่งจริงๆเราไม่ค่อยได้คำนึงถึงเท่าไหร่ เพราะเราอยากจะรู้แค่
รูปร่าง
รูปร่างสัญญาณเป็นยังไง เราไม่รู้เลยว่าเวลาเท่าไหร่แต่จริงๆถ้าเราให้เป๊ะเนี่ยเราก็ต้องดูรูปคลื่นด้วยว่า1รูปคลื่นกับเวลาเนี่ย มันตรงกันไหม นะอันนั้นพวกนั้นเราใช้สำหรับพวกงานละเอียดนะคราวนี้ใน1ช่องเราจะเห็นว่าอันนี้มีกี่ช่อง แนวตั้งแนวนอนกี่ช่อง เส้นมองไม่เห็น
น่าจะ8 7 8
ด้วยค่ะ
3 4 5 90 นอน 10
แสงอยู่ไหน
ตั้ง 8
ไม่ใช่
8 9 10 11
10 คูณ8
ในแต่ละช่อง
8 11
นะครับ เราดูก่อนนะมันมีกี่ช่องเอาไว้ในใจก่อน
ครับ
คราวนี้เรามาดูก่อนครับว่าการปรับเนี่ยมันมีการปรับในแนวตั้งกับแนวนอน เราจะเห็นว่า scope แต่ละตัวมันมีอยู่2 channel หรือ2ช่อง เห็นไหมครับคุณจะเห็นว่ามี channel 1กับ2นะแต่ตอนนี้เรามาดูใน channel 1 2มันก็จะมี โวลต์ per div หรือค่าแรงดันต่อช่องเห็นไหมครับ โวลต์ per div เห็นไหมเอ่ย
ไหนเอ่ย
นะครับเนี่ยโวลต์ per div เห็นไหมครับ นะ
ตัวดิบ
แต่เป็นดิจิตอล ก็ดูตรงนี้
ไม่รู้
ดิจิตอลนี่จะใช้ยากหน่อย
อ้าว
นะครับนี่
ใช้ยากกว่า
ดูนะเห็นไหมครับค่าโวลต์ก็คือโวลต์ per div อยู่นี่เห็นไหมครับเนี่ยโวลต์ per div เดี๋ยวสลับกันดูได้ไม่เป็นไรนะครับนะโวลต์ per div ช่องที่1เวลาเราบิดไปเห็นไหมครับค่าโวลต์จะเปลี่ยน เห็นไหมครับ ค่าโวลต์จะเปลี่ยนเห็นไหมครับ
ไหนวะ
เห็นไหม เราตั้งไว้ที่2เท่ากัน อันนี้ก็เหมือนกันที่ channel ที่2นะครับเวลาเราตั้งเปลี่ยน แล้วแต่ว่าเราจะใช้
ตัวเดียวกัน มี
channel ไหนหรือช่องไหนนะครับ
สองช่อง
ตรงนี้ให้เข้าใจนะครับนะ
ช่อง
จากนั้นเราจะเห็นว่า แต่ละช่องมันจะมีโวลต์ per div ของมัน channel ใคร channel มัน ถูกไหม แต่การตั้งของเวลาหรือ time per div ซึ่งอยู่อีกด้านหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ย time per div time per div นะครับคือการตั้งช่วงเวลาการสแกนของ เส้นหน้าจอนะครับ อันนี้คือ
สมัยเรา
เห็นไหมนี่โวลต์ per div หรือ second เนี่ยตรงเนี้ย แล้วถ้าปรับไปเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไป ก็คือเวลามันสแกนนะ ว่ามันจะสแกนในส่วนเท่าไหร่
อ๋อ
อย่าง1 ล้าน ส่วนของนาทีหรือวินาที เห็นไหม มันจะปรับเป็น microsec millisec หรืออะไรก็แล้วแต่
ความละเอียดของเส้น
เพื่อที่จะให้เราดูสัญญาณให้มันชัดเจน ถูกไหม นะครับสองตัวนี้ต้องสัมพันธ์กันเพราะว่าเราปรับแล้วเดี๋ยวสัญญาณมันจะออกมารูปร่างจะสวยงาม นะ ได้แล้วนะคราวนี้เมื่อกี้เราพูดถึงโวลต์ per div หรือแรงดันต่อช่อง ฟังช้าๆนะครับแรงดันต่อช่องนั่นก็คือถ้าเราตั้งแรงดันต่อช่องหรือโวลต์ per div 1 โวลต์ยกตัวอย่างง่ายๆก่อน ถ้าเราตั้ง1โวลต์ ในแต่ละช่อง ในตารางนั้นน่ะ1ช่องเท่ากับ1โวลต์ แล้วในนั้นมีกี่ช่องนับเอาในแนวตั้งมีกี่ช่อง ถ้ามี10ช่องเราก็วัดได้สูงสุดเท่าไหร่10โวลต์ เอาตรงนี้ก่อนนะให้เข้าใจก่อนนะครับ
ถ้าแปดช่องก็8 โวลต์ใช่ไหม
แต่ละช่องถ้ามีแค่8ช่องก็ได้แค่8โวลต์ใช่ไหม แต่ถ้าเราปรับไปที่2โวลต์ต่อช่อง มันก็จะกลายเป็นช่องละ2โวลต์10ช่องเท่าไหร่ ก็เท่ากับ
20 โวลต์
ถ้า
20 โวลต์
เกิดช่องละ2อ่ะ8ช่องเท่าไหร่ได้16โวลต์
16
ถ้าเป็น10ก็ได้20โวลต์ถูกไหม มันจะปรับไปได้จนถึงเท่าไหร่5โวลต์หรือ10โวลต์เต็มที่
เราปรับไปเพื่ออะไร
หรือแล้วแต่เอาปรับเพื่อการวัดไงคุณรู้ได้ไงว่าสัญญาณค่าแรงดันมันเท่าไหร่
อ่า
ใช่ไหมก็เหมือนกับมิเตอร์เวลามิเตอร์คุณไปวัดแรงดันเนี่ยคุณต้องรู้ว่าแรงดันไฟที่ถ้าเกิดเราวัด
เราต้องตั้งย่าน
AC เรารู้แล้วนี่ว่ามัน220ถูกไหม
ครับถูกครับ
เราก็ต้องตั้งเท่าไหร่250โวลต์
ต้องเกินหน่อยนึง
หรือ 1,000โวลต์ยิง AC ใช่ไหมเราวัดเข้าไป
ถ้าเราตั้งโวลต์ไว้สูงเราก็ไปวัดตัว
พังสิครับ
ไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
ไม่ได้ครับมันจะล้น
ตัว ตัวนี้ก็จะพัง
ถ้าเกิดไอเนี่ยพังแน่นอนครับรุ่นเก่าเนี่ยมันทนไม่ไหวหรอก
อืม
นะวงจรป้องกันไม่มี
เพราะงั้นเราต้องรู้ก่อน
แต่ถ้าเป็นแบบดิจิตอลหรือกึ่งดิจิตอลเนี่ย มันก็อาจจะมีวงจรป้องกันไว้ ภาพมันอาจจะล้นหรือหายไปเลย นะแต่ถ้าอย่างนี้มันอาจจะ
เราก็ต้องทราบก่อนว่าเราวัดอะไรอยู่เท่าไหร่โวลต์
ใช่ ก็ในงานของเราเนี่ยเราไม่ได้วัดแรงดันไง ไม่มีใครเอา scope ไปวัดแรงดันนะใช่ไหม
ครับ ไม่มีครับ
ไม่มี มิเตอร์ไปแล้วเอา scope วัดแรงดัน
ต อนที่เราวัดคือบอร์ด
มันต้องประสาทเสียหรืออะไร
ไม่
ไม่มี
ต้อง
สักอย่าง
ไฟ
เสียบไฟ
ใช่ไหมใช่ครับ
ไม่มีแรงดัน
คืองี้จุดประสงค์หลักที่เราใช้ component tester เนี่ยก็คือเราจะเอา component เนี่ยไปวัดอุปกรณ์ตัว
รูปร่าง
ไม่เป็นไรพี่ก็จะฆ่า
เล็กๆอยู่ในวงจรเห็นไหม
สโคป
ใช่ไหมคุณวัดไม่ได้อะคือคุณวัดด้วยมิเตอร์ไม่ได้
เอาตัวนี้ไปวัดแทน
ใช่ไหม แม้คุณจิ้มไปตัวเล็กๆนิดเดียวอ่ะคุณต้องใช้ ซึ่งมีความจำเป็น
ครับ
เราต้องใช้มัน
เช็ครูปร่าง
นะคุณไม่ใช้ก็ได้ถ้าคุณเก่งแล้วก็ไม่ต้องใช้ใช่ไหม
เปลี่ยนบ่อย
แต่ส่วนใหญ่ ต้องใช้ เข้าก่อนเดี๋ยวเพื่อนเราค่อยว่าเราทวนหน่อยนึง
จำรุ่นไว้แล้วก็เดินไปร้าน
นะครับเรื่องของช่องถูกไหม
เอาตรงไหมคะ
เราไม่พูดถึงเวลานะ
หมอ
เวลาเดี๋ยวเราค่อยปรับเอาให้เห็นสัญญาณชัดที่สุด
ครับ
แต่เราพูดถึงค่าโวลต์ก่อน นะคราวนี้มันก็เหมือนกับมิเตอร์ครับที่ปลายโป๊กนะผมก็ลืมเอาโป๊กให้ เพราะว่าเราไม่คิดว่าจะใช้มิเตอร์ซื้อมา ช่วยกันนะครับแบ่งกัน
นี่คืออะไรครับอาจารย์
หนึ่งเส้นต่อคู่ครับ
โอเค
นิดนึงนะครับ ไม่รู้มันอาจจะไม่ถึง มีแค่4เส้น แบ่งๆกันไปดูแล้วกัน
ปิดเลย อยู่
ลองนี้
ไหน
จับกาว
เดี๋ยวได้รับ
เรา นี่ ด้านใช่ไหมโอเค เราจะเห็นว่าที่สายโพบเดี๋ยวเราต้องปิดไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้ออกก่อน เพราะว่าเวลาเราใช้จริงเราต้องใช้ channel ใด channel หนึ่ง นะครับเราจะยังไม่ต่อ component meter
การจิ้มอะไรรูปอะ ใช่ปะ
อันนี้ดูแล้วอันนั้นไม่ใช่นะครับอันนั้นเป็นสัญญาณทิศจากข้างนอก channel หนึ่งก็ใส่ channel หนึ่ง เดี๋ยวเราปรับกลับมาก่อนนะแป๊บนึงนะครับ
นี่แหละ
เดี๋ยวจุดกลับมาก่อน
ไม่เป็น
เอาขี้กาวเหรอ
เดี๋ยวนะทีละท่านนะครับแป๊บหนึ่ง
ใช้ไม่เป็น
เอา XL ออก
อยู่กาวอยู่นี่กาวบอร์ดอยู่นี่
ไปหาซ่อมมาใช้อย่างเงี้ยไม่เป็น
นะอันนี้ channel หนึ่ง channel สอง นี่สอง channel จริงๆตอนแรกว่าจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ AC ใช้ channel เดียว แล้วก็อันนี้โพบใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ L ไปใช้ channel หนึ่ง เดี๋ยวทีละท่านนะทีละกลุ่มแป๊บหนึ่ง นะครับ คราวนี้เราดูที่โพบนะครับเดี๋ยวผมไปตั้งปรับให้เหมือนกันก่อนเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน นะครับ อันนี้ก็ปิดนี้ไปก่อน โอเค ตอนนี้ scope ของทุกคนอยู่ที่เส้นตรง นะครับ เราจะเห็นว่าที่ปลายโพบเนี่ยเราดูที่ปลายโพบนะครับ ปลายโพบเมื่อกี้เราบอกเรื่องโวลต์ต่อช่องไปแล้วถูกไหม ตรงนี้หายไปหนึ่ง คราวนี้เราพูดถึงช่องเฟอร์ริสต่อ นะคราวนี้ถ้าเราดูที่ปลายโพบเราจะเห็นว่าปลายโพบมีการคูณ1กับคูณ10ด้วย ใช่ไหมเขาเผื่อเอาไว้ ถ้าสมมติว่าคุณไปวัด พันที่มีสูงๆอย่างไปวัดของทีวีอะไรเงี้ย ใช่ไหมที่มันมีพัน โวลต์มันมากกว่า200 300เนี่ย เพราะฉะนั้น1ช่องตอนแรกคุณคูณ1ไว้ใช่ไหม1ช่องก็เท่ากับ1โวลต์10ช่องก็ได้เท่าไหร่10โวลต์ ใช่ไหมถ้าเกิดคูณ10มันจะได้เท่าไหร่ ช่องละ10 10ช่องก็คือ100โวลต์ เริ่มมาแล้วเดี๋ยวทวนอีกที อ้าวมาต่อ เรามาดูการปรับโวลต์ per div นะ ดูที่เครื่องนี้กัน ที่โพกนะมันเหมือนมิเตอร์เลย มิเตอร์เวลาเราเลือก selector ถูกไหม เวลาวัดค่าความต้านทาน เราก็มีคูณ1คูณ10คูณ100อะไรพวกเนี้ยไอ้นี่เหมือนกัน มันก็มีคูณถึงพันนะ แต่ว่าโพกมันจะแพง ส่วนใหญ่เขาคูณ1กับคูณ10ที่เขาแถมให้มา ถ้าอยากได้คูณพันก็ต้องไปซื้อเอา
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
แต่คุณจะวัดได้ถึงขนาดนั้นหรือเปล่า ต้องถึงขนาดเป็นพันๆโวลต์เลย ใช่ไหมนอกจากในโรงงานในพวกเนี้ยที่วัด380 แล้วบางทีถ้าเราซ่อมงี้จริงๆเราไม่ได้ใช้ไอ้นี่ด้วยซ้ำ
ซ่อม ยานอวกาศ
เราใช้แค่ component tester อย่างเดียว นะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี้ที่ผมบอกว่าถ้าคูณ1ต่อช่องเนี่ยก็คือ1โวลต์ถูกไหมถ้ามี10ช่องก็คือ10โวลต์ แต่ถ้าเกิดเราไปคูณ10คราวนี้1ช่องก็จะกลายเป็น10 10คูณ10ได้100นะมันก็อาจจะยังไม่พอถ้าคุณวัดสัญญาณที่มันโวลต์เยอะๆ คุณก็เลื่อนไปที่2ปรับโวลต์ per div หรือโวลต์ต่อช่องเนี่ยไปที่2ช่องนั้นก็จะเป็นช่องละ20ถูกไหม คราวนี้ได้กี่โวลต์ เมื่อกี้จาก100ตอนนี้ก็ได้200ถูกไหมถ้าสูงสุด5ใช่ไหมช่องละ50 8ช่องเท่าไหร่8 5 40คราวนี้เรามั่นใจแล้ว วัดได้แน่นอนเจ๊งเป็นเจ๊งนะตายมันตายเจ๊งเป็นเจ๊ง วัดเข้าไปเลย แล้ว scope อย่านะครับผมเตือนไว้อย่างหนึ่ง scope ห้ามต่อสาย ground นะครับ ปลั๊กที่มี3ตาที่มี ground ห้ามใช้นะคุณวัดเมื่อไหร่ scope พังเมื่อนั้น นะลองดูได้นะครับถ้ามีแล้วเราไปลองดู
Scope
ควันขึ้นเลยครับ
แหม
ทำไมมันต่อสายกาวไม่ได้ครับอาจารย์
ตีพูดอย่างกับเครื่องบาทสองบาท
กาวนี่กับกาวที่เราวัดเนี่ยมันอาจจะไม่ balance กัน นะหรืออาจเป็นการช็อตวงจรของ scope เนี่ยลงกาว เพราะฉะนั้นข้อห้าม เหตุผลของผมมันอาจจะไม่แน่ชัดลองไปค้นหาดูเขาจะอธิบายมากกว่านั้นเป็นภาษาอังกฤษที่เกียจอ่าน เขาบอกว่าห้ามก็คือห้ามนะทำตามเขา เพราะฉะนั้นถ้ากฎมีไว้แหก <laughs> ต้องควันขึ้น หลายคนควันขึ้นมาแล้ว นะครับ อันนี้รู้แล้วนะก่อนใช้งานเราก็ต้อง เขาถ้าเป็นมิเตอร์เราเรียกว่าอะไร zero ohm ถูกไหม
ครับ
ให้ได้ตรงศูนย์ไอ้นี่ก็เหมือนกันก่อนใช้ต้อง calibrate มัน นะคุณเห็นไหมแต่ละจุด เขาจะบอกค่าไว้เนี่ย calibrate เห็นไหม CAL เห็นหน้าจอไหมครับ หน้าจอ CAL หมดแล้วถนัดหรือเปล่าเมื่อนั่งตรงกลางตรงนี้ นะจะได้เห็นถนัดเนี่ย CAL เห็นไหมเนี่ย calibrate ไม่ใช่คอนะ
มีคนละ
calibrate เห็นไหม
Calibration
calibrate
อิ่ม
นี่ ใน calibrate แต่ละตัวถ้าเป็นดิจิตอลเนี่ยแน่นอนครับจะอยู่ที่
วาดอน
กี่โวลต์ peak to peak ดูดิมันเขียนไว้เท่าไหร่ เห็นไหม
0.1
อันนั้นเขามองเห็นหรือเปล่าดูนี้ก็ได้นะครับดูสองอันก็ได้
3 โวลต์
ขอดูอันนี้
แล้วแต่ เห็นไหมเท่าไหร่
3โวลต์3โวลต์ครับ
3 โวลต์ peak to peak นะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเอาหัวโพบที่เกี่ยวเนี่ยไปเกี่ยวกับมัน แล้วเอาปากคีบไปคีบที่ ground แล้วตั้งให้ได้3 โวลต์แล้วแต่เครื่องว่าเท่าไหร่ อันนี้ลองดู นะครับโพบอยู่นี่ป่ะ
ครับ
เกี่ยวเข้าไป ground อยู่ข้างล่างใช่ไหม เกี่ยวเข้าไป
นี่ครับ
เกี่ยวไม่อยู่ หัวตะโขบเจ๊ง
โอเค
มีตะขบมันเสียด้านนี้
ถ้าคูณ10มันก็น่าจะเท่ากับ
ครับ
ไม่มีหัวเกี่ยวเลย
เท่าไหร่
นี่กาวอยู่ข้างล่างนี้
เท่า 10
ไม่มี
อยู่ข้างล่างนี้ แล้วเราก็ปรับค่า
ไม่มีเนี่ยโอ้โถเอ้ย
เป็น10
โวลต์
20ใช่ไหม
แหม
โวลต์ตอนนี้เราเท่าไหร่
10
เกี่ยวนี่
สอง
เกี่ยวนี่เข้ากาว
2 เราก็ปรับลงไปนี่มันเท่าไหร่
ไม่ค่อยรู้เรื่อง
สาม
3 โวลต์ใช่ไหมเราก็ปรับให้เหลือสักโวลต์หนึ่ง
อ๋อเป็นลำตั้ง
ใช่
จริงๆสัญญาณมันจะต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยม ใช่ไหมมันอาจจะ สัญญาณถี่ยิบเลย
ไม่ได้ใช้
ลงมาก่อนนะครับตรงนี้เดี๋ยวให้มันลงมาก่อน
ไม่มีเครื่อง
ลืม
ลืม
ช่างแอร์มีช่างซ่อมบอร์ด
ลองค่อยๆปรับ ปรับถามเวลาตอนนี้ถามเวลา
ไม่รู้ใคร ใครไม่รู้
มันหยาบไปมันก็เลยเป็นที ดูอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน เดี๋ยวดูแล้วดูโพสด้วยนะว่าคูณ1หรือเปล่า ดูโพสด้วยว่าคูณ1ไหม
ครับ
ไอตัวนี้เท่าไหร่เดี๋ยวทีละเครื่องนะอันนี้คูณ1นะครับก็เสียบเข้าไป
ครับ
0.1 โวลต์อันนี้น้อยมากคูณ1นะ คีบกลาง แล้วก็ตั้งนี่จะได้1 ไหม
อันนี้ขัน
วัดเหรอ
อันนี้ปรับนี่มันตรงเลยนี่1